เอามาลงให้อาหารอย่างเดียว
ล่ะครับ แม่นครับใต้น้ำออก
เวลาถ่ายน้ำไอ้เฮ็ดจังไดครับนี่
นั่นนี่หมองเปิดอยู่คนเดียวครับทั้งคน
อ๋อของพี่ให้ไร่อยู่นี่ แบบสะดวกเลย ครับก็เซเว่น
สะดวกครับ
ไทยบ้านนี่เปิดถุงกินได้เลย
เพราะ แต่ว่าอยากย่ำเลยสั่งมาเอาไปให้เลย
อ่า สั่งมาปั๊บนี่เฮ็ดสุกแกะให้พร้อม
เกียร์ตรง
สวัสดีครับเจ้าของฟาร์มครับ
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้ช่อง Lamsamchannel มาเยี่ยมมายามเจ้าของฟาร์มที่ล่มครับมื้อนี้ครับมาเอาความรู้เรื่องเลี้ยงหอยเพิ่นเลี้ยงจังไดแน่ครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเอาความรู้กับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับการเลี้ยงนี่แรกๆอันนี้เป็นบ่อหยังมาก่อนครับก่อนมาเลี้ยงหอย
เป็นเป็นบ่อเพาะกบครับบ่อเพาะลูกออสนี่แหละ
บ่อเพาะกบ อืมก็เลยมา
เรียกมาเพาะลงหอยหอยเชอรี่พันธุ์สีทองครับ
ลงหอย อันนี้หอยยังครับอยู่ในนี่ หอยเชอรี่สีทอง
ครับ
ลงทุนแรกๆวิธีเลี้ยงบอกพี่น้องฟังในอยว่าเฮ็ดจังไดครับบ่อนี่
ไอ้ ครับบ่ได้มีความยุ่งยากหรอกครับ
อืม
อันดับแรกต้องเราต้องแช่บ่อก่อน
ใส่ยังครับแซ่
ใส่ต้นกล้วยครับต้นกล้วยเราหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนเปิดน้ำใส่แล้วก็ทิ่มท่อนกล้วยลง
อ๋อตัดต้นกล้วยมาลง โดนไปได้ครับปรับสภาพ
ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อแล้วก็เอาใบเอาต้นกล้วยออก
อาทิตย์หนึ่งเขาก็ล้างออก แม่นครับ
คายน้ำทิ้ม
ใส่น้ำทิ้ง
เอาน้ำไม้ใส่ลงเข้าไป
น้ำไม่ใส่ลงเขาก็หอยลงได้คันคันปูนมันจืดแล้วมันก็ลงได้คันปูนบ่จืดมันก็ตายคือเขา
คือมันบ่เป็นกรดเป็นด่างหลายเป็นกลางเนาะ
แม่นครับ แม่นแม่นครับ
แรกๆลงจากคูเข้าไปหอยเชอรี่สีทอง
นี่เรียกผม
ไปซื้อมาแต่ไส
สั่งมาพันหาเอามาจากสุพรรณครับ
โอ้
หอยมาจากสุพรรณ
มาจากจังหวัดสุพรรณสมมติว่าไอเอามาลงอ่ะครับพี่น้องมาเบิ่งไกลๆครับนี่หอยเชอรี่สีทอง
นี่ครับ
มาจากสุพรรณบุรีเนาะ
ไอ้หมูนี่หมูนี่มาเพาะใหม่เด้นี่
อ๋ออันนี้รุ่นที่เท่าไหร่เลยครับ
อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันครับเพราะว่าขายหลายแล้ว
ขายหลายรุ่นแล้วจักปีแล้วแต่เลี้ยงหอยมานี่
ปีเดียวครับแต่ว่าได้ขายบักดู
เออ
เพราะว่ามันถือหัวอาหารข้าวเดียวมันก็ใหญ่ครับ
อ๋อครับเอาเอาความรู้กับไอเลยเนาะแรกๆได้หอยมาตัวน้อยๆซ้ำนี่เนาะ
ครับ
เฮาเฮาเฮาลงบ่อเลย
แม่นครับลงบ่อเลย
มานี่ให้เพิ่นกินนี่หยังครับ
ก็หัวอาหารนี่แหละครับ
หัวอาหาร
หัวอาหาร ไอ
อาหารปลาหรืออาหารกบ
้ กบก็ได้ครับปลาดุกก็ได้ครับ
อ๋อที่มีโปรตีน
แม่นครับหัวอาหารหน่อยแต่ว่าอยากให้มันดีคือหัวอาหารกุ้งครับ
ครับ ข้างลงข้างในนี่บ่มีหยังใส่เนาะได้ใส่พืชผักหยังบ่บ่ติ
บ่ครับ บ่ครับบ่ได้ใส่
ก็ปล่อยให้เพิ่นเกาะเลย
แม่นครับมันก็สิตัวน้ำของเอง
ให้อาหารนี่ให้เวลาใดแน่หน่อยหลายส่ำใด
ช่วงเย็นช่วงเย็นอย่างเดียวครับ
บ่ส่ำนี่ใส่หลายปานใด
ก็แล้วแต่ปริมาณหอยหอยเฮากะว่าคันเฮาใส่มือ
อืม
จังมื้อนี้จังซี่
ครับ
เฮาก็มาเบิ่งว่ามันกินเบิดบ่คันกินบ่เบิดเฮาก็ลดหัวอาหารลงไปอีกครับ
คือเขาตักเทเลย
แม่นครับ
มันก็จะอยู่ในบ่อลอยอยู่ในนี่เนาะ
แม่นครับมันอยู่นี่มันก็สิลอยตัวดีตัวมันขึ้นมากินของมันเอง
ครับ โดนปานใดครับจังสิได้ขายรุ่นหนึ่งนี่ใหญ่ส่ำไหนตัวใหญ่ส่ำไหนจังสิขาย
คันว่าโดนปานใดตีผมก็สิเป็นเดือนพุ่นล่ะครับ
จำได้ได้ เดือนหนึ่งต่อรอบ
แม่นครับเดือนหนึ่งต่อรอบ
แล้วก็เพิ่นกับไข่ของคนเองคือหอยเชอรี่สีทองจากสุพรรณปล่อยลงสิมีหน้าที่เอาอาหารให้กิน
แม่นอาหารให้กินแล้วก็
ฮอดเวลาตัวใดใส่ใหญ่ก็จับขาย
ครับใต้น้ำใต้หยังออกบัดนี้เฮาเอาหน่วยใหญ่มันออกคันบ่หน่วยใหญ่มันออกหน่วยน้อยก็สิบ่ได้กินทันกันนะครับ
ครับ อืมเป็นรุ่นเป็นรุ่นใส่สวิงตักไว้เห็นไหม
แม่นครับ แม่นครับสิตักเอา
ท้ายน้ำดูบ่ครับ สมมุติว่า เฮาเลี้ยงจังซี่
ก็ตามปกติก็สามมื้อเที่ยหนึงครับ
สามมื้อถ่ายออกเทื่อนึง
แม่นครับ
ถ้าบ่ถ่ายนี่มีโอกาสตายติ
คือบ่ทายนี่น้ำมันสิเน่ามันก็ทายน้ำดูเท่าใดมันทายดูเท่าใดนี่
อืม ยังดี
ยังดีครับ
แล้วก็ปล่อยเลย
แม่นครับ
ง่ายที่สุดแล้วบ่เลี้ยงหอยเชอรี่ให้แตะน้ำกับให้อาหาร
ง่ายที่สุด แม่น แม่นครับ
หอดเวลามาตักตัวนี้จับขาย
แม่นครับ
ขายพอพันแม่พันบ่ครับนี่
ไอ้ก็อยากขายอยู่แล้วครับ
อืมเดี๋ยวจังไดจังฝากเบอร์โทรเนาะ
ครับ
ก็กิโลจะบาทได้ถ้าจะขายนี่
ไอ้
ตัวที่ขายน้ำบานเฮา
โตโตนี่ ผมยังมาทันเคยขายครับแต่ว่าผมขายเป็นไอ้หอยหอยที่ต้มสุกแล้วแกะแล้วไหมครับ
อ๋อไปขายไทยบ้าน
แกะแล้วแม่นครับผมขายกิโลละขีดละยี่สิบบาท
คือแกะให้พร้อม
แม่นครับแกะใส่ใส่ถุงให้พร้อมครับ
ขีดละยี่สิบบาท ร้านตำบักหุ่งร้านอาหารเนาะ
ครับครับไปส่งน้ำร้านตำบักหุ่งนี่แหละ
ขีดละยี่สิบกิโลละสองร้อยแกะให้พร้อม
เขาไปใส่ตำปูตำปลาอยู่นี่แหละ
ครับถ้าตัวสดนี่พอท่านได้ตั้งราคา
แม่นครับ
ครับพี่น้องไปเบิ่งให้ไรทั้งบ่อปูนซีเมนต์กลมเป็นบ่อ
บ่
แบบกลมตัวนี้เขาได้พักน้ำใส่ต้นกล้วยกันบ่
ผักคือกันครับ
อ๋อครับ
ผักแช่ไว้คือกันนี่แหละ
แซ่จักมือครับหมูนี่ที่เฮา
ไอ้ตัวนี้ผมเอามานำเพิ่นใหม่ๆนี่จากร้านวัสดุก่อสร้างผมสิแช่ไว้เดือนหนึ่งครับกันล่ะครับ
เอามาลงให้อาหารอย่างเดียว
แม่นครับใต้น้ำออก
เวลาถ่ายน้ำไอ้เฮ็ดจังไดครับนี่
มันมีหม่องเปิดอยู่คนเดียวครับทั้งคน
อ๋อมีมีเฮ็ดกรองน้ำไว้ด้านข้างอ่า
แม่นครับมีกอกมีอันนั่นอยู่
คือพี่น้อง
เปิดออกมันก็ไหลออก
ที่บ่ได้เฮ็ดจังซั่นก็เฮ็ดยากเนาะ
แม่นครับเอาแบบนี้ก็สะดวกสบายคือกันครับนี่
ซื้อแบบวงบ่อนี่มาเลย เฮาซื้อมาแล้วเฮาเทปูนเองติ
พอครับเอาให้เขาเฮ็ดสำเร็จมาเลย
อ๋อเฮ็ดสำเร็จมาเลย
ครับ
สามารถเป็นเลี้ยงแบบเป็นบ่อปูนได้เลย
แม่นเขาเอามาแล้วเขาก็มาแช่น้ำอย่างเดียว
ถ่ายน้ำมื้อละจักเทื่อครับเอ้ยจักเทื่อต่อครั้ง
ไอ้ ก็สามมื้อแล้วครับ
สามมื้อ
สามมื้อเที่ยนึง
คือกัน ส่วนมากของพี่ให้ไร่อยู่นี่ แบบสะดวกเลย
ครับ
ครับก็เซเว่น
สะดวกครับ
ไทยบ้านนี่เปิดถุงกินได้เลย
เอา แต่ว่าอยากย่ำเลยสั่งมาเอาไปให้เลย
อ่า สั่งมาปั๊บนี่เฮ็ดสุกแกะให้พร้อม
เกียร์ตัวกินอย่างเดียว
เออไทยบ้านก็คล้ายๆว่าเพิ่นเดลิเวอรี่เพิ่นเลยติดใจเนาะว่าเฮาเฮ็ดแบบ
แม่นครับ
ลวกไปพร้อมเพิ่นแค่ไปอุ่นหรือไปต้มย่างกิน
ครับ ไอ้ลังลังคนเขาเจ้าสั่งมาเขาจะเอาไปปิ้งปิ้งไหมครับเสียบไม้ปิ้งแล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับนั่นนะเขาเฮ็ด
เสียบไม้ย่าง อ๋อหอยเชอรี่ก็สิมีเฮ็ดได้หลายแบบ
แม่นครับ มันจะเป็นเนื้ออ่อนๆนุ่มๆ
คล้ายๆปลาหมึกเนาะ
หวานๆครับแม่น
เฮ็ดยำก็ได้
แม่นครับ
ย่างกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ตำบักหุ่ง ก็ได้
แม่นครับแม่นครับ
ครับ อยู่นี่เบิ่งจักตัวได้หยิบให้เบิ่งแน่ว่าครับพี่น้องว่าเบิ่งไกลเลยหอยเชอรี่สีทอง เพิ่นจะจับอยู่ขอบบองสิเลยเนาะ
แม่นครับ
นี่เลี้ยงอยู่กลางแจ้งเลยพี่น้อง บ่ได้มีสแลนเลยเนาะ
ยังบ่ทันมุ่งครับ
ก็บ่ตาย
สีสีมุ่งอยู่ครับบ่ตาย
อืมหอยเชอรี่สีทองจากสุพรรณบุรี
เนี่ยสีสีมันก็สิต่างไปกับน้ำคันน้ำมันใสมันก็สิเหลืองหุ้ย
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้มันบ่ทันใส่น้ำ
นี่ก็คือเป็นผู้ที่เลี้ยงแล้วเฮ็ดง่ายที่สุดแล้วให้อาหาร
ครับง่ายง่าย
ให้อาหารแล้วก็ท้ายน้ำทีมสามมือท้ายน้ำทีมให้อาหาร
ครับ
พอเวลามาจับขาย
ที่ให้ยามมันเลี้ยงอย่างเดียวเลี้ยงง่ายครับประหยัดประหยัด
อืม บวกหนึ่งจักบาทเนี่ยซื้อเพิ่นสำเร็จมา
สองร้อยยี่สิบครับ
สี่พันกว่า
สี่พันสอง
อ่าสี่พันสองลงทุนเสียเดียวเก็บกินยาวเลย
แม่น
แค่เงินพันหาขยายเลยแล้วเฉพาะวงนี่ยี่สิบวงกับบ่อปูน คุ้มทุนไหมไอ้นี่ ตั้งแต่เห็ดมา
โอ้ก กายคุ้มแล้วครับ
ไกลคุ้มแล้ว
พอถึงเลี้ยงง่ายถึงเลี้ยงง่ายถึงมันขยายพันธุ์ได้เร็ว
อ่า อ๋อบ่ต้องมาดูแลยาก
แม่น
นี่ก็คือเกษตรกรที่เฮ็ดแล้ว เลี้ยงจังไดก็ตายยากเนาะนี่ก็คือเพิ่นชำนาญแล้ว
แม่นครับ
มีหยังฝากเกษตรกรบ่ครับว่าเที่ยวเพิ่นอยากมาเฮ็ดนำนี่เลียนแบบจังซี่ก็ได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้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 คันเขามาเบิ่งก็ได้ผมก็สิมีแนะนำให้คือกันล่ะ
ตลาดตันไว้
บ่ได้หรอครับ
หอยเชอรี่เฮานี่
บ่ครับ ตราบใดที่ยังมีร้านตำบักหุ่งร้าน
อืม อ่า
ส้มตำไก่ย่างนี่บ่มีตันครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้หอยเชอรี่บ้านเฮานี่เขาเจ้าซื้อหอยหมู่นี่
อืม ครับ บอกง่ายๆว่าของอ้ายเฮ็ดแบบ Delivery พร้อม
แม่นครับ
ลวกแกะให้พร้อม
ลวกแกะให้พร้อมบริการ
เพิ่นเลยติดใจของฟาร์มเฮาเนาะ
แม่น
เอาช่วงท้ายที่พี่น้องอยากได้ความรู้เรื่องเลี้ยงหอย แล้วก็อยากได้หอยไปรับประทานฝากเบอร์โทรกับเฟซนะครับเช่นไอ้ครับ
ไอ้ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์ เก้า สาม
เจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ด เจ็ด แปด
สองหกหนึ่งแปดครับ
สอง หก หนึ่ง แปด เฟซบุ๊กครับ
เฟซบุ๊กคือต้นหอมครับ
อ่าครับเป็นเฟซของแฟนเนาะ
แม่นครับ
ครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้ความรู้จากพี่ล่มนะครับในคลิปคลิปหนึ่งในส่วนของการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะเป็นการต่อยอดพี่น้องที่เข้ามาชมช่องก็ได้ความรู้สามารถไปประกอบอาชีพได้ขอบคุณพี่ล่มหลายๆครับที่มาทอดความรู้ให้พี่น้องในมาชมช่อง Lamsamchannel ขอบคุณพี่น้องที่มาชมครับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเจอกันคลิปหน้าครับจากลาพี่น้องไปเลยครับครับสวัสดีครับ